สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ฟ้าก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแนะนำตัวของฟ้าเองนะคะ ก็ขอเริ่มแนะนำตัวอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะคะ ชื่อจริงนะคะ ชื่อวีนัทนามสกุลดอกจันนะคะ ชื่อเล่นชื่อฟ้านะคะ ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็กำลังศึกษาอยู่ที่ชั้นปีที่สามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย